อ่าก็ขอขอขอบพระคุณเนาะคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนาะอ่าที่จังหวัดแพร่นะครับผมอ่าก็มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของงานไม้ไผ่ในชุมชนบริบทของชุมชนว่าทำอะไรบ้างเนี่ย อ่าเผื่อทางมหาลัยก็จะเก็บข้อมูลเนาะอ่าแล้วก็สอบถามข้อมูลกับกับไผ่เบื้องต้นไปอย่างเงี้ยก็นำไปปรับปรุงแล้วก็ ไอใช้ในพื้นที่ให้เหมาะสมกับจังหวัดแพร่อย่างเงี้ยเนาะอย่างจังหวัดเชียงใหม่ของเราอย่างเงี้ยการแช่น้ำยาเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยการแช่น้ำยาการทิปแม่ไม้ไม้ไผ่การ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันทางมหาลัยก็มี สวนไผ่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอย่างเงี้ย กับทางมหาลัยก็จะเอาไป ส่งเสริมให้กับชุมชนแถวจังหวัดแพร่หรือจังหวัดใกล้เคียงอย่างเงี้ยครับผม การทำงาน ของที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่อย่างเงี้ยนะครับผม เอามาแล้วก็เห็นผลิตภัณฑ์การวิธีการอย่างเงี้ยมาศึกษาแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันมากกว่าเนาะ ทางอาจารย์ หลายๆท่านก็ได้องค์ความรู้เนาะแล้วก็ได้ผมก็ได้องค์ความรู้จาก พี่ๆทางมหาลัยครับผมก็มาเราก็มาแชร์ประสบการณ์กันอย่างเงี้ยครับว่าแต่ละบริบทแต่ในพื้นที่แต่ละท้องที่เนี่ย ทำงานในไม้ไผ่ กับอะไรบ้างเนี่ยก็เสร็จดูงานเสร็จแล้วก็มาถอดบทเรียนกันอย่างเงี้ย ว่าชุมชนเราจะควรจะปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมยังไงบ้างเนี่ย หรือว่าจะเพิ่มการออกแบบผลิตภัณฑ์ไผ่ต่างๆเนี่ยให้มีรูปลักษณ์สวยงามปรับปรุงให้มันเข้ากับยุคสมัย ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ยเนาะ สินค้าไผ่ว่าไปที่ไหนบ้างเนี่ยการแปรรูปไผ่เบื้องต้นอย่างเงี้ยเนาะ การทำฟากทำไอ้ไม้อย่างเงี้ยไผ่แต่ละชนิดอย่างเงี้ยเนาะว่าควรจะเหมาะสมเอาไปทำยังไงแปรรูปประมาณไหนอย่างเงี้ย เพราะไม้ไผ่มันมีเยอะมีตั้งหลายๆอย่างครับผมการแปรรูปเราจะแปรรูปเป็นรั้วเป็นประตูเป็นหน้าต่างอะไรก็ได้หมดทำรั้วขัดแตะอะไรประมาณเนี้ยครับผม ในไม้ไผ่นี้มันสามารถแปรรูปไปได้อยู่หลายๆทางหลายๆอย่างหลายๆแบบเนาะก็แล้วแต่ชนิดของพันธุ์ไผ่พันธุ์ไผ่แต่ละอย่างเนี่ยก็เหมาะกับการทำฟากบางแผ่น ก็เหมาะกับงานจักสานบางอย่างก็เหมาะกับการกินหน่อบางอย่างก็เหมาะกับงานเป็นเครื่องวัสดุงานก่อสร้างเนี่ย ไม้ไผ่มันมีประโยชน์อยู่หลายๆอย่างนะที่คนไหนที่ว่าอยากจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนเนาะหรือว่าไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางมหาลัยของที่จังหวัดแพร่เองก็ได้ครับผมของมหาลัยรามรามคำแหงเนาะมหาลัยรามคำแหงจังหวัดแพร่ก็ศึกษา มานำคณะมาดูเนาะศึกษาดูงาน ของไผ่แต่ละชนิดต้นไผ่เป็นยังไงอย่างเงี้ยเนาะ เอาทางเชียงใหม่เอาไปแปรรูปเป็นอะไรประมาณนี้มากกว่าครับผมกับพวกงานงานหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านงานแบบชาวบ้าน